คุณผู้ชมครับก่อนที่เราจะเดินทางไปถึงเกมฟุตบอลคู่บิ๊กแมตช์ฟุตบอลไทยลีกนัดที่ ยี่สิบสอง ระหว่างที บี จี ประทุมเปิด บี จี Stadium รับมือการไปเยือนของทีมเมืองทองยูไนเต็ดนะฮะก็จะแข่งขันกันในวันเสาร์ที่ หนึ่ง มีนาคมนี้นะครับสถานที่เดิมครับสัปดาห์ที่ผ่านมา บี จี ประทุมนั่นเองนะฮะเมืองทองทีวีนะครับจะขอพาคุณผู้ชมย้อนกลับมาชมการเจอกันของทั้งคู่ในเลกแรกกันก่อนนะฮะซึ่งเลกแรกนะครับวันที่ สิบเก้า ตุลาคมนะครับเมืองทองเปิดไทยโดมสเตเดียมรับมือการมาเยือนของทีม บี จี ประทุมนะฮะ และเพียงแค่นาทีที่ ยี่สิบสาม ครับ บี จี ประทุมได้ประตูขึ้นนำไปก่อนนะครับจากราเนียลนะครับ น่าจะเป็นโอกาสบุกครั้งแรกๆของทีม บี จี ประทุมเลยนะฮะ แต่หลังจากนั้นนะครับช่วงครึ่งเวลาหลังครับปรเมศอาจวิไลนะครับก็มาปั่นฟรีคิกสวยๆตามตีเสมอหนึ่งประตูต่อหนึ่งให้กับทีมเมืองทองของเรากลับเข้าสู่เกมได้สำเร็จครับ ซึ่งจากสถิติในการเจอกันนัดแรกนะฮะถือว่าคู่คี่สูสีกันนะครับแต่ว่าเมืองทองอาจจะครองเกมได้มากกว่านิดหนึ่งนะฮะ ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ ส่วน บี จี สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับและโอกาสเข้าทำเมืองทองก็เยอะกว่าครับ สิบสาม ครั้งส่วน บี จี สิบเอ็ด ครั้งนะครับซึ่งเดี๋ยววันเสาร์นี้ทั้งคู่จะโคจรมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะฮะ แฟนคลับเมืองทองของเราท่านไหนว่างๆก็เรียนเชิญไปให้กำลังใจกันด้วยนะครับณสนาม บี จี Stadium ซึ่งสนามนี้ก็เป็นหนึ่งสนามที่เดินทางอาจจะไม่ยากสักเท่าไหร่นะฮะก็ไปให้กำลังใจขุนพลกิเลนผยองของเรากันนะครับอย่างที่แอดบอกไว้หลังจากนี้เมืองทองจะเจอเกมหนักๆติดต่อกันยาวเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นพบ บี จี ประทุมรับมือการท่าเรือและบุกเยือนทีมแกร่งอย่าง พี ที ประจวบนะฮะจำเป็นจะต้องกลับเข้าสู่เกมกลับเข้าสู่สามคะแนนให้ได้ในช่วงนี้นะครับเพราะฉะนั้นกำลังใจจากแฟนคลับก็เป็นสิ่งที่สำคัญของขุนพลกิเลนผยองก็อย่าลืมไปให้กำลังใจกันด้วยนะครับ